ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬคือเก่าเด้อ ปวดแข้ว มื้อนี้มาสวนอ้อย มา โอ้ ฮกแฮง ต้องมาสางกาบสางใบมันออก บ่ได้ บ่ได้ ฮกหลาย <laughs> อ้อยพันธุ์นี่มันต้องใส่ให้ลำมันเกลี้ยง มื้อนี้ก็มาหลายคนเด้อ เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่าผู้ใดมาแน่ เดี๋ยว โอ้ เป็นแนวเลย
พอมันเอามาทัน สวัสดีจ้า มื้อนี้มาสวนอ้อย มาสวนอ้อย มาซอยพ่อตู้นิจลีกาบอ้อย ยามบ่าย ช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้าเฮาบ่ว่าง
<laughs>
ช่วงเช้าพ่อตู้นิจลาวหาขายน้ำอ้อยอยู่ ขายน้ำอ้อยแล้วจั่งค่อยมากัน
เอาทางนี้ใครวะเนี่ย เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชม โอ้ นี่ผู้ใดนี่ โอ้
เขาเจ้าสางอ้อยหวา
ไม่ใช่เขาเจ้าสางอ้อยไปดิ
เขาเจ้าสางอ้อย
เพิ่นไปใช้อยู่ทางพุ่น
บ่
เขาปีนเข้ามาแล้วเขาสวนบ่ได้ แล้วปีนเข้ามาแล้วเฮ็ดอยู่ทางพุ่น เป็นเสื้อแดงค่อยลอยเหลียวสอดป้าอ้อย
เออ ไปพุ่นละ
หิวน้ำไปหาน้ำตัว ได้บอกให้ไปเอาน้ำตาลไปอยู่ร้านยางพุ่น เขาเสียถ่ากินข้าว ตอนนี้ว่าสิสั่งร้านนั่น ขาประจำที่เพิ่นสั่งน้ำอ้อยเจ้าของอะนะ
โอ้ ต้องเอาน้ำอ้อยไปเปลี่ยนให้เขาเจ้า บ่เป็นหยังดอก 7-8 ขวดดอก บ่เป็นหยัง
เหลือ 8 ขวดพุ่นบ่
บ่เป็นหยัง
ได้เปลี่ยนไปบัดนี้
ยัง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มื้อแลงค่อยเปลี่ยน มื้อแลงสิไปตัดผมพร้อม เอา บัดนี้พักผ่อนกินข้าวกัน มีอะไรมากินบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวมั้ง มีส้มนำอยู่เนาะ ส้มกับข้าวเหนียว
เออ
เอาข้าวเย็น เอาบูดบ่ข้าวเย็นก็ได้
เป็นเด็กเส้นแม่นบ่ พากันเป็นเด็กเส้น อันนั้นเด้ กินอะไร เด้
ไม่ได้กิน เพราะว่ากินเจ อิ่ม
เอาเด้ เด้ เด้ อันนี้เด้
อ๋อ กินมาแล้ว
บ่
ข้าวมาแล้ว
ไปหาลุยเฮา กินข้าวซะก่อน
เอาว่าพอซะ เอามาให้ล้างมือนำแน่ ได้สามถุงปุ๋ยไหม มาเก็บไหม หม่องนี่ขาวโอกโลกอยู่นี่ ปลูกถิ่มแล้ว บ่ได้มาคือกัน คือปีนี้แหละ จนฝนบิด มาช่วงส่ำนี้ล่ะ มาช่วงออกพรรษา บักถั่วแก่ลาดปาดอยู่ทั้งแก่ทั้ง
ปีนี้บ่มีเลย ได้มื้ออื่นหน่วยเดียว โอ้ มันคือกินแซ่บแท้ มันคือกินเป็นแล้วน้อยๆ เห็นไหม อร่อยไหมครับ ฮะ อร่อยไหม
กินข้าวปลาเนาะ
เดี๋ยวเขาเอิ้นกินข้าวปลา โอ้ย มันไอ้มะเขือมันเข้าเนี่ย
กินหมี่ทางปากก็ดีนะพี่
เอาจะกินทางไหนอะ
ทิ้งไว้เดี๋ยวหนูล้างจานให้
หมดแล้ว กินบะหมี่เป็น
โอ้
น้ำสายยางเอาออก
เป็นไรไหม เออ เออ
เป็นราเมง
เออ
ราเมงจุ่มฉันเล็กอะ
มันก็ต้องเดินสายยางใหม่อยู่แหล้ว
จักว่าเลิกเนี่ยเฮ็ดหยัง คือย่านเขาตัดถืก
บ่ ไม่เลิกเมื่อมันก็ต้องไอ้เอาใหม่บ่เฒ่า
ช่องพ่อตู้นิด
มันก็ต้องไอ้เฮ็ดใหม่อยู่แล้ว มันต้องเดินใหม่ เพราะว่ามันขาดมันหยังไปแล้ว เอาประภาพเป็นรอยเมื่อเลยบ่
บ่แม่น เรานั่ง
นั่นๆๆ กอยใหญ่อะเฒ่า ค่อยเอาไป
บอกสิ
ไอ้กอนั่นนะภาพ กอนั่นใช้ได้แล้วนะ พูดนะ พูดนะ กอนั้นมัน 20 กว่าลำเหมือนกันนะ เออ นี่เราที่เอาแถวนี่ละก่อน แถวนี้มันใช้ได้แล้ว เบิดได้เลย หวานดีละ น้ำก็งามอีก น้ำก็งามอีกต่างหาก โอ้ เอาออกแล้วก็เป็นลำไผ่ลำอ้อยอยู่เนาะ อันนี้ละ ชุดนี้มัน
เห็นแล้วบ่ เกี่ยว
ยัง
นั่น นั่น
ชุดเดียวเดียวไอ้ปลูกวันนี้โตวันนี้ด้วยนี่
เออ โอ้
นี่แหละ ใหญ่พอหมู่เสยไปแล้วเพิ่น แต่ว่าบ่เป็นหยังรุ่นนี่ ปีหน้าต้องเอาเลยเนี่ยละหมอ
เออ จังซี่บ่ เดี๋ยวเขาบ่มีเชือกอันนั้นซื่อเด้
เชือกหยัง
เชือกอันดักงูไหม
อ๋อ
นี่ นี่มันนี่ ห้อยกิน
อยู่ไส
นี่ได้นี่
เชือกมันมีอยู่บ่ อยู่ร้านใดขาย ร้านทุกอ่อนบ่ มีบ่
จังว่า 25 บาท
ไปเบิ่งเด้อล่ะ เดี๋ยว มื้อแลงเขาปิดบ่วะ โอ้ ได้แถวนึง อย่างดีบ่หมอ
ว้าย
ปาด
น้ำแล้วเด้อแถวนี้
เออ เออ
น้ำนี่ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนคัก
เดี๋ยวค่อยปรึกษากันไหมหมอ อยู่ไส เดี๋ยวอยู่ไส เกี่ยวไหม
นี่เด้อ แม่นบ่
เออ
นั่นน่ะ โป่งเงินน่ะ
เอาดูกัน เดี๋ยวเอามาเลย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้หรอก หาลมขึ้นกัน เนี่ย เอามามือนึงก่อน มือสองเขาไป เขาค่อยไปพุ่น วันศุกร์ มื้อพฤหัสบ่ วันศุกร์มาตัดอ้อย เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเขาจะไปหาเงินให้ ไอ้ตัวพาหมู่เฮ็ดเด้อ
บอกผู้ใดเขาบอกคำดัง
เออ เออ
อย่างนี้
ตัวเป็นผู้ว่าเขาเฮ็ด
อย่างมันบ่อย่างคนดูดีกัน ใส่มันก็ไปแล้ว
เฮ้ย ได้มาใส่บ่
นี่แหละให้เอาไว้นี่
โอ้ ฝีมือเลยวะ
ได้นะ
บุกเลยวะ ฝีมือล้วนๆ เลยวะ
ล้วนๆ เลยนี่ โอ้ย ฝีมือ
โอ้
หัวน้ำเนาะ
อยู่นี่อันเทื่อที่ใดแล้วนี่
เทื่อที่สองแล้วหมอ
โอ้
ยังจะมีเทื่อสาม
มีเทื่อสามวะ เขามาอยู่
เออ
บอกดิ
เขานี่ละ
เออ ไปใส่เด้อ เวลาเด้อ ว่าดิ โอ้ หมานไว้หมอนี่เฮ็ดกินเป็นเว้ย ไป ดองเหล้าบ่
เอ๊ะ
นี่แหละ โอ้ เป็นไงเนาะ
โอ้ น้องดีกาบอ้อย กาบอ้อย เห็นมันแห้งมันหนาอยู่บักหลายเลย ก็เลยมาแต่งให้มัน มันก็สิหันใจลง
เออ หันใจลงแหละ
ใจคล่อง แต่มันคนกับมันมาถูขี้ไคลเนาะ
ต่อสองมันแล้วมันสิ ต่อสองแล้วมันจะได้ขึ้นนะ นี่ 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 คำว่าว่านี่มันต่อสองมันสิบ่งาม โอ้ เฮ้ย ว่าอย่างว่าจอหูเท่านี่ โอ้ย โอ้ ด้วง <laughs> โอ้ แปด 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 เหาะ เลข เลข เลข
ต้นกล้วยก็เพราะต้นกล้วย ต้นกล้วยก็อยากงามเพราะต้นกล้วย
อุ้ย ข่อยลืมเบิ่งเลข
เลขอยู่ไสเดี๋ยวนี้
หมดแล้ว ของมันหกมันไม่ได้หั่นล่ะ
หมดเห็ดนั่งใส่
เดี๋ยวเลขอิหยังวะเนี่ย 76 เท่า เท่า เท่า
เออ ขายสวนอ้อยซื้อเอาโลด
เออ นี่ข่อยเอานี่ออก ลืมเบิ่ง ตัวนี้มันติดอยู่นี่ นี่เนาะ นี่ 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 ตัวนี้ อันนี้มันติดอยู่นี่ ว่ามันอีหยังเฮ้ย เนี่ย ว่าแม่นไอ้ มันสิเจาะ เอาออกมาให้เป็นตัวเลขเสย เออ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย 5 6 7 บ่ แต่ว่า 7 อะชัดที่สุด <laughs> ได้เลขซื้อแล้ว บ่ได้ซื้อหลายงวดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ดึงพรวดแล้วนะเฒ่า เราดึงด้วย โอ้ย นี่ข่อยคันแข้วข่อยเข้ามา นี่เฒ่า เฒ่า จับปลายมันไปเด้อ จับปลายมันสิหะ
โอ้ย จับผู้เห็ดแห้ง
บ่แม่น แม่นให้จับสี่ห้าปลายนะ นี่นะ สี่ห้าปลายจับดู จับทีเดียว โอ้ย คือแห้งคือเหี่ยวแท้วะบัดนี้ เป็นไงแม่ตู้ ฮะ เป็นเด้อ
โอ้ มันรอกาบอ้อยซะเถอะ
โอ้
ซอยซาด
ซอยซาด <laughs> ซอยเป็นละพี่เอ้ย ซอยน้องซอยนุ่งไปนี่
เลาะไปสละ
สิบ่ไคอยู่บ่ปีหน้านี่
ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงให้ขุด จะได้หลายเติบอยู่ดอก ปีนี้ก็ได้ซ้ำนี่ ปีหน้าก็สิได้หลายเติบ
โอ้ย จังซี่ก็ยังว่าไคแน่เว้ย วังเข้ามาเว้ย โอ้ย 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 ตาย ตาย บ่ไหวเลยเด้ เอาไป นี่ข้อยเอากอนี่ไป
กอใหญ่ๆ บ่
เออ
สภาพเฮ็ดแล้ว
เออ กอใหญ่ๆ น่ะข้อยเอาเมื่อวานนี่ โอ้ย น้ำงาม ทางพุ้นก็งามคือกัน ทางพุ้น
เจ้าได้จักขุมมาแล้วเจ้า
ข้อยบ่
เออ
ได้แถวนึงเลย
แม่นบ่ บ่แม่นค่าแต่ถ่ายยูทูบ
บ่ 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 ได้แถวนึงแล้ว เดี๋ยวเจ้าเมือเจ้าก็เมือก่อนโลด เดี๋ยวข้อย ซุข่อยไปตัดผม นัดช่างไว้แล้ว
ก็ไปตัดบึงกาฬติ
นี่เด้ ตัดนี่ ด้านบ้านอู่คำนี่แหละ
บ่ บ่ไปตัดบึงกาฬคือเขาเจ้าว่าบ่
โอ้ บ่ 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 บ่เด้ ก็เป็นที่น่าประทับใจจักหน่อยอยู่ แต่ว่าตรงกลางนี่ ต้องแก้คือมันบ่งาม เดี๋ยวค่อยว่ากัน แถวกลางนี่ มันสิได้แถวขอบ ได้แถวขอบ เนี่ย ตรงกลางๆ นี่บ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ขอให้หวาน เอาทุนไว้จักหน่อยก่อนปีนี้ มันจะได้ขอบไหมนะ เนี่ย ได้ ตัวนี้ได้งาม ขอบๆ มัน ขอบๆ ริมๆ ตรงกลางนี่บ่ได้ บ่เป็นหยัง อย่างน้อยๆ ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก ไปปั่นออกอะ มันก็สิได้ริมพุ้นแล้วนี่ ริมไกลๆ พุ้น โอ้ย ริมพุ้นละได้อยู่ เอา ลองเบิ่งว่ามันสิได้จักบาท ตอนแรกก็จดไว้อยู่ว่า มันได้เท่านั้นเท่านี้ มื้อนั้นเท่านี้ ว่าสิเฮ็ดบัญชีแบบเขาเจ้าเฮ็ดนะ แต่ว่าลางมื้อก็ลืม ลืม ลืมไปแล้วก็เลยเซาขี้คร้านเฮ็ด ก็เลยกะเอาเลยบัดนี้ ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นเด้ ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ โอ้ นี่เด้ ตอไม้นี่แหละ หวังผลตอไม้นี่แหละนำ เนี่ย ขาวซากลากอยู่ ได้แล้ว มื้อนี้มาสวยจักหน่อย มื้ออื่นเริ่มต้นใหม่ ดึกให้มันแล้วก็เกือบ 2 มื้อ 3 มื้อนี่ให้มันแล้วเลย ให้มันจบสวนนี่ เดี๋ยวค่อยไปสวนใหม่กัน สวนพุ้นก็คือกัน โอ้ จักมันสิเฮ็ดหยังแน่เนาะ จักสิเอาอันใดตอนใด ความอยากได้อยากฮั่งอยากมี กำลังพัดบ่ฮอด มันเฒ่าแล้ว แม่นบ่หมอ อยากได้อยู่ กำลังบ่มี มันเฒ่าแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เอา สู้ๆ เด้อหมอเด้อ สู้ๆ เด้อเฒ่า บักเฒ่า <laughs> สู้ซอยเฮาแน่ มาซอยเฮาก่อนหมอเอ้ย ตัดอ้อยแล้วเฮาสิพาไปเลี้ยงดอกผู้สาว <laughs> แต่ว่าบ่ได้ดอกว่า เอาไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาสิจัดโรงทานจักมื้ออยู่ โรงทานน้ำอ้อย เดี๋ยวอ้อยชุดนี้ละ ไปไว้ละ สิทำโรงทานอยู่ ไปจองกันก็ได้ ไปนำเฮาเด้อหมอ วัดวังป่าเสื่อม เฮาไปจองไว้โรงทานน้ำอ้อยนี่ เอาน้ำอ้อยไปหลายๆ เอาให้เจ้าอิ่มเลย สิบอกป้าภาพจองไว้อยู่ ไอ้โรงทานน้ำอ้อย วัดวังป่าเสื่อม
หนูมาเอาถุงมือคู่นี้แหละ
ทำอะไร จะทำไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่ จะทำอันนี้
เว้ย เฮ็ดเป็นบ่ ไป ไปเฮ็ด
บ๊ายบาย
เอาแบกอันนี้ไปนี่ แบกอ้อยนี่
ไม่ได้เดี๋ยว
ไป ไปซั่น ไป ไป
มีมีดด้วย
ย่ายังไม่กลับเหรอ
ยัง ย่าบอกว่าจะทำให้ถึงปู่กลับอะ
หมอ ปู่จะกลับ 6 โมง
นั่นแหละ ก็กลับพร้อมกัน
เออ ไป ไป
5 โมงกว่า
นี่แหละ เบิ่ง มึงค่อยๆ กวดลงสิล่ะ นี่ เดี๋ยวจะไหม มือกดคอกดลง เออ
ได้ไหม
เอาค่ะ เอามือเดียวก็ได้ลูก นี่นะ
มันหนักอะ
เออ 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 พอ พอ พยายาม อย่ามันมีตัวอื่น ตัวนี้เอาออกนี่ พยายามออกมาจากไอ้ฮากมันนี่ ออกหลายๆ เลย เออ หั่น กดให้มันนี่ล่ะ นี่ เบิ่ง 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 กูเฮ็ดนี่นะ กดนี่ หั่น บ่ง่าย บ่ยากอยู่
เอาก็บ่ได้ก่อไม้เลย มาเฮ็ดนำกินง่าย เฮ็ดหยังมันสิถืกงาเกี่ยว พุ่นพุ่นก่อได้ก็ได้
มันเป็นคลิปเลยมะ ดูระดับใดมันฮอดนี่ เอามา มา มาเป็นคลิป มาต้องแป๊บนะ หันหน้าไป นี่ไง เป็นคลิปอยู่
โอ้ย ตาย หักเหรอ
หัก หัก หักไว้เลย หัก หักออก หัก หักออก ต้นเสีย
ด้วงมันจอน
เออ หักออก
ให้มันแตกกับว่าอะไรบ่
บ่ บ่ หักออกให้สุดๆ เลย หัก หักออกสุดๆ ต่ำไปเถอะ
โอ้ย ต้นน้อยมันสิหักนะ
เออ มา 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 มาสิหัก
ออก เอา ออกเฮ็ดหยัง
มันอันนั้นแล้ว มันเป็นอะไรที่นี่ นี่ แล้วน่าเอาว่ามันบ่เป็นตาแล้วก็บ่เอา เอาต่อไหม ต่อสอง ตัวไหนที่ว่าเดี๋ยวหาว่าอย่าออกนะ เอาออกเลย เอามา ไปนั่งเทิงหมดละ จะเป็นเป็นไง
เป็นผู้สบ
เออ เป็นผู้เฒ่า ครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเด้อ สิได้เมือแล้ว แต่ว่าเฮ็ดจักหน่อยสิเมือ
เฮ็ดเมือสั้นแล้ว
เออ จะสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ